สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ ปู่ธุดงค์ หรือปู่วัดไผ่หวานส่งเลขเข้ามาให้เจ๊แดงล่ะค่ะ ปู่ธุดงค์ ปู่ธุดงค์ที่เพิ่นส่งที่เจ๊แดงบอกล่ะ เพิ่นส่งเข้ามาให้ ปู่ธุดงค์ งวดหนึ่งพฤศจิกา หกเจ็ด งวดก่อนนี่เพิ่นส่งหกสองมาให้ เจเบิ่งทั้งหลักฐานค่ะท่านผู้ชม เนาะ เพิ่นส่งหกสองมาให้ เจ๊แดงว่าสิลงคลิปก็บ่ได้ลงนั่นนะ เพิ่นส่งมาให้ปุ๊บเฮ้ยแคปหน้าจอปั๊บส่งเข้าในกลุ่มกลุ่มกลุ่มบัดนี้ สิว่าสิส่งให้เจ้ามือ ตั้งกล้องตั้งกล้องเอ้สิเอาคลิปอัน สิสิเอาอันมาเร็วมาไวมาเร็ว บัดนี้มาเร็วมาสาม มาสามมา ก็ยังบ่ถูกจักมาบัดนี้มาไวนั่น มาหลังลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังลงคลิปไปแล้ว บัดนี้ก็ว่าสิเอาเลขปู่ใส่ หกสองเจ็ดสามแปดสี่ โอ้ยลืมอีหยังก็ดอลืมฮอดชื่อ ลืมสนิทเลยจนว่าเพิ่นเลขออกแล้วเพิ่นทักมา เพิ่นทักมาถูกไหมโยมว่าซั่นเด้โอ้ยเนาะแต่เป็นดวงวาสนาคนเที่ยวนี้ซื้อสิเป็นจั่งใดเพิ่นถึงมาหาเลยถามเพชรพารวยเพิ่นบอกว่า โอ้ยเลขเพิ่นเข้ามาหางวดแล้วเดิว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนี่ย เดี๋ยววันที่ยี่สิบมื้ออื่นเจอกันบ้านหนองกุง ลงทานไปลงทานข้าวต้มแก้วเนาะค่ะเนาะ รวมวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม เพิ่น พากันเฮ็ดในนามวัดป่าเนาะ ก็เลยสิไปค่ะ ก็สิไปถามเลขเพิ่นนำคิดว่าก็เลยลองถามไป ก็เลยลองถาม ก็เลยลองถามมันเพิ่นไป ได้แล้วเพิ่นว่า นี่ เพิ่นว่าได้แล้ว เสียดายเนาะ เอาเขามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อค่ะเด้อ เอาเฮ็ดหยังมาสั่นเบิ่งข้อมูล ปากคือแดงเด้อล่ะ เขามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมา พันสองร้อยบาทห้าสิบโปรห้าสิบชุดนี้เท่านั้นนะคะ จัดโปรห้าสิบชุดนี้เท่านั้น พันสองร้อยบาทค่ะเก็บเงินปลายทางฟรีค่าส่งฟรีค่ากล่องบำรุงสายตาก็ สองกระปุกเก้าร้อยบาทค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลนำกันไปเบิ่งเจ๊แดง ให้ตัวเลขนำกันค่ะ เจ๊แดงต้มเนื้อค่ะ บุญกฐินมื้อนี้ก็เลยถ่ายภาพและบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาให้ท่านผู้ชมดูภาพและบรรยากาศบุญมื้อนี้เอ่อค่ะ ต้มค่ะต้มต้มต้มลาบ วันที่สิบเก้ากินลาบ วันที่ยี่สิบเป็นบุญกฐินบุญโฮม วันที่ยี่สิบเอ็ดถวายเนาะค่ะค่ะท่านผู้ชม ตั้งกล้องเนาะสนใจครีมก็ทักมา ขายแต่เลขเลยเจ๊แดงว่าจะขายแต่ของแล้วเจ๊แดงที่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะบัดนี้อ้าวที่เป็นจั่งที่เบิ่งข้อมูลนำกันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าหกสองเจ็ดสามแปดสี่ส่งมาให้เจ๊แดงว่าสาธุค่ะก็ฟ้าวแคปฟ้าวส่งมันส่งมาเท่าใดเวลาเก้าโมงครึ่งเนาะเก้าโมงสามสิบเก้าเก้าโมงสี่สิบสาธุค่ะปู่ซันเดบัดนี้ เลขออกบ่ายสามเพิ่นมาหมานบ่ซันเด้ลืมเลยค่ะว่าจะออกคลิปโอ้ยเสียดาย <laughs> งวดหน้าอย่าลืมเด้อบอกเพิ่นบัดนี้ว่างวดหน้าอย่าลืมโพดผายอย่าลืมโพดผายอีกเด้อปู่แสดงว่าเพิ่นว่าเนี่ยงวดหน้ายังมีเพิ่นว่าครับปู่ครับปู่วันที่ยี่สิบไปวัดบ้านหนองกุงหรือเปล่าจะไปทำโรงทานที่นั่นในนามวัดป่าพุทธรักษาเจ๊แดงว่ามันเพิ่นว่าเพิ่นว่าไปเพิ่นว่านั่นเพิ่นว่าเจ๊แดงว่าบุญบ่มีปู่เลยแคปหน้าจอไว้แล้วว่าจะลงคลิปเห็นมาเร็วมาดันเอาแต่มาเร็วลงซื้อมาเร็วเร็วซื้อลงจะซื้อมาลงแต่มาเร็วซ้ำโอ้ยนอบคนช่วยอีหยังขนาดนี้ปู่ไปรดน้ำมนต์ให้แหน่เด้อปู่ <laughs> บอกปู่มันรดน้ำมนต์ให้บุญบ่ทันฮอดเวลาสักวันต้องเป็นของเราปู่ว่าสาธุค่ะปู่เจ๊แดงว่าบัดนี้เพิ่นก็ให้มาสักวันต้องเป็นของเราเพิ่นว่าปู่มื้อเช้าเจ๊แดงเลยถามไปว่าปู่ได้แล้วยังค่ะงวดนี้เพิ่นเลยส่งมาให้นี่ค่ะถูกพร้อมมันว่านั่นน่ะโอ้ สาธุค่ะปู่ อันคอมพิวเตอร์มันพิมพ์ผิดค่ะ เก้าสามศูนย์สี่หนึ่งห้าถูกพร้อมเพิ่นว่านั่นน่ะเพิ่นไลน์มาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสี่นาทีเนาะเพิ่นว่าถูกพร้อมเพิ่นว่านั่นน่ะค่ะโอ้ย มั่นใจเด้อเนาะปู่ดวง J แดงสิมีนำปู่บ่อืมคันบ่ถูกก็แสดงว่าบ่ถูกนำ J แดงนี่ล่ะสามตัวหนึ่งเนาะถูกพร้อมเพิ่นว่าน่ะถูกเนาะถูกพร้อมว่าซั่นปู่ว่าเอาปู่มื้อคืนก็ถูกลาวอยู่ค่ะดวงมีโอ้ยซื้อลาวนำสุดใจพารวยศูนย์เจ็ดซื้อน้อยตัวละสามสิบบาทถูกซ้ำเออบัดยามมันซื้อตัวละร้อยตัวละห้าสิบบ่ถูกโอ้ยเงิดหลายเลขสุดใจเพิ่นให้สามคู่ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็อีหยังอีกตัวหนึ่งบุบัดนี้เจ้ามือมันมารับศูนย์เก้าเอ้ยประหยัดเงินลงไปอีกนะได้ศูนย์เจ็ดได้สามพันเอาลงทุนไปกี่ร้อยล่ะซื้อเดานำผู้นั้นผู้นี้ลงทุนไปหกร้อยเออได้หกร้อยตัวละสามสิบได้สามพันก็เอาละเนาะพอค่าขนมพอได้ใช้เออค่ะก็ตัวนี้แหละค่ะถูกพร้อมปู่ว่านะนะคะนะคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อก็ขออยากให้ถูกเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวใกล้มื้อตามอีกเลขของเพิ่นเพิ่นอาจจะให้หลายครั้งเนาะค่ะเลขปู่น่ะอาจจะให้หลายครั้งแต่ตัวใดมาแรงก็ตัวนั้นเด้อค่ะเก้าสาม J แดงอ้อไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเพิ่นส่งเข้ามาให้แล้วค่ะเพิ่นส่งเข้ามาให้แล้วอยู่ไสน้อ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 เดี๋ยวเตรียมตัวลงในคลิปหน้ามาละไปตัวเดียวกันบ่เอ้ยแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมถูกต้องแล้วเนาะถูกต้องแล้วศูนย์สี่ก็อย่าทิ้งเด้อค่ะคิดว่าน่ะสี่จะต้องมาข้างล่างนะสี่ถ้ามามาล่าง เก้ากับสามบ่มานำกันอีกซั่นบ่บัดนี้เอ้าเฮ้ยแต่งวดหกสองมันยังมาเว้าบ่ได้ดอกเนาะ ท่านผู้ชม Jedaengขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เป็นไร ในคลิปหลายอยู่ค่ะ Jedaengยากงานบุญ อยู่ Jedaengขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ กินลาบค่ะกินลาบมากินลาบบุญกฐินเด้อค่ะวัดบ้านค่ะน้ำยากบอร่อยอร่อย เคยกินบ่น้ำยากบค่ะกบพหัสไปหาก็เลยมาเฮ็ดน้ำยา นะคะ เทศกาลงานบุญกฐินมีทุกบ้านนะคะ Jedaengก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขถูกหวยด้วยๆไปนำกันงวดหน้างวดนี้เฮาจนนำกันงวดหน้าพุ่นน่ะแน่นกินลาบค่ะ เนาะค่ะสายฟ้าสายฟ้าพุ่นน่ะต้มก็ได้หลายค่ะ Jedaengขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อเอาภาพบรรยากาศการต้มเนื้อลาบเนื้อมาให้เบิ่งก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีพุ่นน่ะ ต้มเนื้อ โชคดีเด้องวดหน้ารวยๆไปนำกันค่ะแต่ว่าเบาได้ให้เบามันจนมาแล้วกระเป๋าแปนละ Jedaengก็ได้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมคลิปฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ Jedaeng หน่อยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอตัวลาไปก่อนในภาพบรรยากาศต้มเนื้อนะคะเนาะ ต้มเนื้อซอยจุแมลงค่ะ ภาพบรรยากาศ แดดแจ่ม ฝนบ่มีแล้วค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ Jedaengไปละค่ะสวัสดีค่ะ